วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกที่ได้มาเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าพิธีแบบ official visit จริงๆ จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วันที่ 15 ค่ะ ก็มีโอกาสได้พบกับหลายภาคส่วนแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลเวียดนามนะคะ ที่ต้อนรับดิฉันและคณะเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็พี่น้องประชาชนเองก็น่ารักมากๆค่ะ ขับผ่านไปทางไหนก็โบกมือให้นะคะ ก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ จริงๆ เวียดนามนี่ก็คล้ายๆกับประเทศเรานะคะคล้ายกับประเทศไทยก็มาถึงนี่ก็รู้สึกว่าภูมิอากาศเลยก็คล้ายๆกันนะคะร้อนประมาณหนึ่งร้อนชื้นเท่าๆกันนะคะ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าก็มีกลัวฝนตกอยู่ช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆบ้านเราจะจัดอะไร outdoor ก็ห่วงเรื่องฝนตกบ้างนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสค่ะพบกับภาคธุรกิจภาคเอกชนนะคะของเวียดนามนะคะ มีหลายบริษัทเลยที่เป็นบริษัทจากเมืองไทยที่มาลงทุนที่เวียดนามนะคะ แล้วก็เป็นบริษัทที่เราโด่งดังในประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกสิกรนะคะ เป็นแบงก์เอ็กซิมแบงก์นะคะ แบงก์กรุงเทพ มีSCG นะคะ มี CP อมตะนะคะ แล้วก็มี Super Energy นะคะ Central Group TCC อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ ก็ดีมากๆ ได้นั่งฟังรัฐมนตรีทุกท่านที่มาด้วยกับทริปนี้นะคะ ก็ได้เข้าประชุมร่วมกัน แล้วก็ได้ฟังว่าข้อดีข้อเสียหรือปัญหาที่เจอเนี่ยในการที่บริษัทของไทยมาลงทุนที่เวียดนามมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งดิฉันเองก็ได้ทราบกฎหมายของที่นี่ว่าบางอันก็เอื้อให้กับการลงทุนดีจริงๆนะคะ ก็เป็นอะไรที่ถ้ามีขึ้นในประเทศไทยเราก็คงเพิ่มโอกาสได้มากเลยทีเดียวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็เมื่อกี้ก็ได้คุยกันว่าความมั่นคงของรัฐบาลสำคัญนะคะของทุกๆประเทศเลยจริงๆแล้วถ้าเรามีรัฐบาลที่สามารถอยู่ครบ 4 ปีได้ทุกๆ ครั้งที่มีรัฐบาลเกิดขึ้นดิฉันไม่ได้บอกว่าเป็นรัฐบาลนี้นะคะเป็นต่อไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้ารัฐบาลสามารถอยู่ stable คง policy คงนโยบายได้ทุกๆ 4 ปี 4 ปีแบบนี้นักลงทุนเกิดความมั่นใจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็อยากให้เกิดขึ้นในเมืองไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ